มิตรภาพต่างค่าย Lisa โผล่ชมคอนเสิร์ตให้กำลังใจมินนี่ G idle เป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ และมักไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ หากมีเวลาว่างเมื่อตรงกันสำหรับสองศิลปินเกาหลีสัญชาติไทยอย่าง Lisa blackpink และมินนี่ G idle แม้ทั้งคู่จะอยู่ต่างค่ายกัน แต่ทั้งคู่รักกันมากๆ อยู่เคียงข้างกันมาตลอดหลายปี ล่าสุดมีรายงานว่ามีแฟนๆ เห็น Lisa เดินทางไปพร้อมกับครอบครัวของมินนี่เพื่อร่วมชมคอนเสิร์ตของสาวๆ G idle ที่จัดขึ้นในวันนี้ที่กรุงโซลเกาหลีใต้ โดยมีการเผยแพร่ภาพ Lisa มาพร้อมแท่งไฟของ G idle ซึ่งเธอก็ยังคงน่ารักเป็นกันเอง ทักทายแฟนๆ ที่ไปรอก่อนจะเดินทางเข้าไปในงาน บอกเลยว่าน่ารักมากจริงๆ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ